1 นาทีสุดท้ายค่ะ ตรวจความเรียบร้อยของจาน1 นาทีได้ยินไหมคะ
ครับเชฟ
จานอาหารของเราเป็นสิ่งที่พิสูจน์เลยว่าเราจริงจังกับการแข่งขันจริง ๆ แล้วน้องไม่ได้มาเล่นๆนะ
สำหรับเมนูของเราเนี่ยเราก็คิดว่าเราทำดีที่สุดทำสุดฝีมือเลยนะคะ ที่จะได้ผ้ากันเปื้อนสีทองเนี่ยค่ะ
30 วินาทีสุดท้ายต้องรีบจัดจานให้เสร็จแล้วครับ
ได้ยินครับเชฟ
จะเอาทองแท่งไปฟาดเอาผ้ากันเปื้อนสีทองมาให้ได้
ก็มั่นใจอะสำหรับ Golden Apron มันจะต้องมาอยู่ในคอเราเนี่ยแหละ
ผ้ากันเปื้อนสีทองต้องเป็นของเราคนเดียวห้ามแย่งใครแย่งโดน
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลายกมือค่ะ
ในรอบนี้นะคะ เราจะเรียกชิมเพียงแค่ 6 จานเท่านั้นนะคะ มีอยู่ 3 จานที่ดีที่สุดและ 3 จานที่แย่ที่สุด
ไม่มีใครอยากเป็นจานที่แย่ที่สุด เราก็ต้องเป็นจานที่ดีที่สุดเท่านั้น
ไม่อยู่ 3 จานท้ายแน่ๆ แต่จะดีพออยู่ 3 จานต้นไหม อยู่ที่คณะกรรมการ
จานที่ดีที่สุด จานแรกเป็นของ
และเป็นจานแรกเรียกชื่อแรกจะหล่อที่สุด อยากมากอยากเป็นจานแรก
จานที่ดีที่สุดจานแรกเป็นของเจ๊กเจ๊กเท่านั้น
ต้องมีเราแน่ๆ คือท่องไว้แมมแมมแมม
แบรดค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ใช้น้ำปลาร้าสิ่งที่เราศึกษามา สิ่งที่เราพยายามต่อยอดจากสิ่งที่เราเคยเป็นอยู่มัน work
แบรดครับอธิบายจานนี้ให้เราฟังครับ
ผมทำมาในรูปแบบน้ำต้มยำแบบไทยๆปรุงรสด้วยปลาร้าแล้วก็มีเบชาเมลที่ผมทำเป็นทางตะวันตก แล้วผมก็มี Parmesan crisp และล้างปากด้วยโรสแมรี่ขิงเสาวรสแล้วก็ balsamic glaze อยากให้เชฟเทซุปเนี่ยครับลงไปที่ตัวครีมข้างล่างแล้วผสมเข้าด้วยกันครับ คือผมได้แรงบันดาลใจในการคิดเมนูนี้จากพี่ไมค์เพราะว่าเขาบอกเองว่าเขาเป็นนักร้องลูกทุ่งมาก่อน แต่เขาก็สามารถร้องเพลงสากลได้ เพราะฉะนั้นเลยออกมาเป็นจานนี้ครับ
แบรดครับเดี๋ยวว่าจานนี้เป็นจานที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นจานที่สวยงาม เรื่องรสชาติเนี่ยน้ำซุปปลาร้าจานนี้ บอกได้เลยว่านัวมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แบรดยกระดับปลาร้าให้กลายเป็นซุปได้ อย่างไม่น่าเชื่อเลย ใครจะนึกว่าปลาร้าที่มีกลิ่นรสที่แรงมากๆเนี่ย แต่คุณสามารถเอามาผสมกับเครื่องปรุงทั้งของไทยของต่างชาติ เมื่อกินเข้าไปแล้วรสชาติมันกลมกล่อมหอมปลาร้าและนัวมาก คนไทยก็กินได้อร่อย ฝรั่งนี่น่าจะชอบมากๆเลย ถือว่าประสบความสำเร็จครับ
ขอบคุณมากครับ ในเรื่องอาหารไทยเป็นจุดด้อยของผมแต่วันนี้เนี่ยผมนำมาใช้และปรับเข้ากับเทคนิคของตัวผมเองมงลงเหอะ
Haley Konya, H group.